สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป่องปลายเมื่อสุขุสุขคนค่ะ มื่อนี้มาพบกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ หมอลำเดชาใจดีค่ะพี่น้องค่ะ พาหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์มาขี่รถเที่ยวนั่งรถเที่ยวนะจ๊ะอาจจะโยกหน่อยนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเอามือจับถือเอานะคะ บ่ได้เอาขากล่องมาแบบบ่ได้ตั้งโต๊ะค่ะพี่น้อง
ถูกหวยมีเงินเติมน้ำมัน
เถือกหวยมีเงินเติมน้ำมันเพิ่นว่า ตอนแรกก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพามารอนะคะเพิ่นก็มีแต่ว่ามามาป้าป้าเพิ่นว่า ก็เลยขึ้นรถมานำเพิ่นบ่ได้เตรียมอิหยังมาเลยจ้ะ บัดมาแล้วว่าสิพาขับรถเลาะเพิ่นว่า ป่ะเดี๋ยวเรามาพาชมบรรยากาศหน้าด้านหน้าข้างทางกันเลยนะคะป่ะไปชมกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะเฮาก็จะมาพาเบิงบรรยากาศ สองข้างทางนะคะที่ หมอลำเดชาพามาขับรถเลาะเนาะพี่น้องเนาะดูวิวบรรยากาศข้างทางนะคะพี่น้องคะสวยงามค่ะท้องฟ้านี่โอ้โห ก้อนเมฆ แบบ เรียงกันเป็นแบบสวยแห้งอ่ะพี่น้องเมืองเจ้าเหรอคะเป็นวิวที่สวยมากเลยเนาะหมอลำเดชาก็พอดีค่ะเพิ่นอยาก เขาเรียกอะไรนะพี่น้อง เขาเรียกว่าอะไรอยากสวีทหวานนะคะ ก็เลยลอยพาเมียมานั่งรถเลาะชมวิวค่ะพี่น้องเนาะ สามีที่น่ารักเลยนะคะพี่น้องคะเพิ่นเห็นเมีย บ่ค่อยได้พักผ่อนเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่า อยากพามาผ่อนคลายคลายเครียดนะคะพี่น้องคะตอนนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ ฟังเพลงไปนำเนาะชมบรรยากาศ ด้านสองข้างทางของเราไปด้วยนะคะ ก็ ช่วงนี้หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็จะยังไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์หรืออะไรยังไงนะคะพี่น้องคะก็ขออนุญาตยังไม่ตอบคอมเมนต์นะคะเพราะว่าเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็อย่าเพิ่งเกลียดอย่าเพิ่งสร้างเด้ออย่าฝ่าเขียดให้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้า เคลียร์หลายๆอย่างนะเคลียร์คลี่คลายทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะกลับมาตอบคอมเมนต์พี่น้องทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะ
คะ
ขออนุญาตช่วงนี้ก็จะลงคลิปเล่นๆไปพลางๆก่อนกันแล้วกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะพอได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปนะคะมาเดี๋ยวเรามา ฟังเพลงและชมบรรยากาศสองข้างทางกันเลยจ้า